สวัสดีนะครับ เอ้ย ดูรถอัดฟางหน่อยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงครับ <laughs> โอ้ ตายแล้ว <laughs> แล้วไหนเจ้าของรถ ซิ่งเลย ซิ่งเลย <laughs> โอ้โห นึกว่าแต่ผู้ชายขับนะครับ ไปเลย ไปเลย ยันมา 120 นะครับ แหม เอารอบตัดหน่อย รอบตัด รอบตัด <laughs>
หนูหน้าดำจะถ่ายหนู
ทำไมอ่ะ จะกลัวทำไม ผมดำกว่าอีกเนาะพี่ <laughs> แหม นึกว่าแต่ผู้ชายขับมา เป็นอะไรกับพี่ปุ้ย เป็นแฟน
ค่ะ
เป็นแฟน ทำไมแฟนเด็กจังอะ
อ้าว รู้จักปุ้ยด้วยเหรอ
รู้เลยครับ ผมเป็น FC พี่เขาอยู่
เอ้ย ดูเขา
อันนี้ก้อนละ เที่ยวละกี่ก้อนพี่ แบกกลับบ้านเนี่ย
แบกกลับบ้านเนาะ
50
ก็ได้อยู่ 90 ครับ
เที่ยวเดียวเนี่ยนะ โอ้ เที่ยวละ 90 ก้อน ทำไมไม่เอาให้มัน 100 ไปเลย แค่ 10 ก้อนเอง
ยังไม่เคยอัด
<laughs> 99 แต่ว่าอีกก้อนนึงไม่ยอมอัด อัดให้มันถึง 100 เออ พี่นะครับ แปลก <laughs> แปลกมาก
มันอยู่ที่ลากง่ายลากยาก
ครับ
อยู่แบบวิ่งมันก็ได้เป็นร้อยอ่ะ
เหรอ โอ้ แต่ที่ง่ายๆ เดินเป็นร้อยเลย
ครับ
โอเค
เพราะว่ามัน อันนี้มันอยู่ในนา เราก็
ครับ
เอาขึ้นไป
เดี๋ยวคอยดูพี่
วิ่งไกลนี่ก็เป็นร้อยอะครับ
เหรอ
ก็ต้องลากขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนสัก 50 แล้วก็
อ๋อ ทอย ทอย
อีกที
โอเค เดี๋ยวคอยดูพี่เขานะครับ
อ่ะ แล้วให้มาฝั่งนี้ใช่ไหม
มาละ เราจะข้ามมาฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห อย่างก้าวนะครับ โอ้ย Double big gun โอ้โห ปืนใหญ่คู่ด้วยนะครับผม <laughs> เอา เอ้ย สบายสบายนะครับ เอาเลย เที่ยวนี้เอา 99 ก้อนพอนะพี่ ไม่ต้องให้ถึง100เดี๋ยวตำรวจจับ <laughs> ไอ้ ให้น้องเขาขับนะครับ13 ปีนะครับไม่น่าเชื่อ <laughs> โอ้โห สุดยอดมาก พี่อายุเท่าไหร่นะ
ครับ
33เท่าผมเลยแล้วน้องล่ะ15หรือ13 14โอ้สุดยอด โอ้ไม่รู้ว่าพี่ก็มีขุนแผนอะไรหรือเปล่านะพี่ทำไมก็ได้แฟนเด็กจังอะหน้าตาดีด้วยนะครับ เก่งด้วยเรื่องของเรื่องนะครับนี่ เดี๋ยวก็ดูน้องก็จะขับนะครับ พี่ห้อยหลวงพ่ออะไรอ่ะ ขุนแผนปะ
ไม่ครับ อยู่ที่ใจ
เอออยู่ที่ใจ นึกว่าจะมีหลวงพ่อดี อ้าวเบิ้ลตัดเบิ้ลตัดด้วย นี่ดูน้องเขาจะขับ ชื่ออะไรนะ ฮะ เทีย น้องเทียนะครับผมเอา <laughs> ไปเลย <laughs> ใส่เกียร์ ไป มาแล้วมาแล้ว โอ้ช่วยกันทำมา <laughs> ช่วยกันทำมาหากินดีมากนะครับยอมรับเลย เพิ่งเคยเจอนะครับ
นี่ก็มาทำเทือกเองนะเนี่ยพี่
ครับ
วันเดียวเสร็จเลย
พิมพ์มาทำเทือกเอง
50 ไร่
เหรอโอ้ จะเต็มรถแล้ว ไอ้ <laughs> เร่งแรงๆหน่อย <laughs> เอาใจช่วยนะครับผมแหม พี่ดวงดีมากพี่โชคดีมาก มีแฟนเด็กสวยแล้วก็ขยันอีก <laughs> ถามหลวงพ่อก็ไม่ยอมบอกห้อยพระอะไร ต้องเป็นขุนแผนแน่ๆนะครับ มันอยู่ที่ใจผมไม่เชื่อหรอกว่าพี่ต้องมีขุนแผนแน่นอน <laughs> ไอ้ จะเต็มรถแล้ว น่าจะเข็นออกไปเลยนะครับ แล้วก็ดูข้ามคันนาโหดๆ เอ้ย เอ้ย นี่ <laughs> ตอนนี้ก็เต็มรถแล้วก็พี่เขาก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับ แฟนพี่เขาก็กลับบ้านไปหุงข้าวหุงปลานะครับผม อันนี้พี่เขาก็เอาขึ้นมาทอย เอามาทอยไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาไปอันนี้อีก เดี๋ยวจะไปเอามาอีกแล้วก็จะมาทอยไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ